เครื่องนี้เป็นตู้อบตัวอย่างนะคะ ที่เราทำวิจัยแล้วก็ตั้งอยู่ที่ห้องคอ250 เวลาใช้งานเราก็จะเสียบปลั๊กนะคะ นี้ เปิดเครื่องนะคะ ไปทางด้านนี้ที่ปุ่ม power นะคะ จากนั้นเราก็จะตั้งอุณหภูมิ สมมุติว่าเราใช้ที่อุณหภูมิ100 องศานะคะ เราก็จะเลื่อน 100 มาที่ ขีดตรงนี้ รอจนอุณหภูมิได้ตามที่เราต้องการ เราถึงจะใส่ตัวอย่างเข้าไปนะคะ เครื่องนี้เราก็จะไม่เซตเวลา เพราะว่าถ้าเราใช้งานต่อเนื่องนะคะ เปิดวิธีเปิดตู้ค่ะ ดึง แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ตัวอย่างด้านใน ตัวอย่างก็ควรที่จะอยู่ในภาชนะอย่างเช่นถาดนะคะ ใส่ตัวอย่างเข้าไปแล้วเราก็จะปิดตู้ค่ะ แบบนี้ให้สนิท เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้ว สมมุติเราใช้งานเสร็จแล้ว เราก็จะปิดเครื่องใช่ไหมคะ เราเอาตัวอย่างออกก่อนค่ะ แบบเดิม เราก็จะดึงตัวอย่างออก สวมถุงมือกันร้อนด้วยนะคะ เอาตัวอย่างออกแล้วเราก็จะปิดตู้ค่ะ แล้วก็ปิดอุณหภูมิ ค่ะ ปิด power ค่ะ แล้วก็ชักปลั๊กออก วิธีการก่อนใช้เครื่องนะคะ เราก็จะต้องเขียนจองหน้าเครื่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแปะป้าย ผู้ใช้ เป็นใครวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่เราจะใช้คืออุณหภูมิเท่าไหร่ เบอร์พร้อมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ เพื่อที่ผู้ใช้คนต่อไปอาจจะติดต่อว่าขอใช้งานร่วมด้วย เพราะว่าถ้าเป็นอุณหภูมิเดียวกันอาจจะใช้งานด้วยกันได้นะคะ